ในสมัยก่อน ลักษณะบ้านของชาวรักระโวยเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ตัวบ้านค่อนข้างโปร่ง มีประตูหน้าบ้านและหลังบ้าน โดยบันไดขึ้นบ้านต้องมีจำนวนเป็นเลขคี่ ไม่นิยมเป็นเลขคู่ ส่วนหลังคาและฝาบ้านทำด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่นใบค้อ ใบจาก ใบเตยหนาม แต่ภายหลังหันมาใช้สังกะสีและกระเบื้องมุงหลังคา ส่วนพื้นทำด้วยไม้ไผ่ แต่ต่อมาก็ใช้ไม้กระดาน ในสมัยก่อนนั้น ชาวรักระโวยนอนกับพื้น หรือต่อแคร่ไม้ไผ่ใช้เป็นเตียงนอน ปัจจุบันนิยมนอนบนฟูก และบางบ้านก็ใช้เตียงนอน ใต้ถุนบ้านเป็นสถานที่สารพัดประโยชน์สำหรับนั่งพักผ่อน ทำงานหัตถกรรมสานเสื่อ ทำเครื่องมือเครื่องใช้ หรือเป็นสถานที่ตอกและแกะหอย นอกจากใต้ถุนแล้ว บ้านยังมักมีระเบียงบ้าน ที่มีหลังคาลาดเอียงคลุมตลอด จึงสามารถจะกันลมกันฝน ไม่ให้สาดเข้ามาในตัวบ้านได้ บ้านในสมัยก่อนสร้างขึ้นอย่างเหมาะเจาะกับวิถีชีวิตชายฝั่งทะเล แต่ปัจจุบันชาวรักระโวยไม่สามารถจะตัดไม้มาทำเสาบ้านได้แล้ว อีกทั้งเสาปูน ไม้กระดานก็มีราคาแพง การสร้างบ้านใต้ถุนสูงจึงมีค่าใช้จ่ายมาก บ้านในสมัยหลังๆ จึงเป็นบ้านปูนสร้างติดดิน นอกจากจะเป็นการสูญเสียอัตลักษณ์ของบ้านชาวเลแล้ว ยังอยู่ไม่ค่อยสบาย อับทึบ พื้นที่ใช้สอยน้อยลง ไม่เหมือนบ้านแบบดั้งเดิม